เดี๋ยวเราจะมา เลือกกิจแบบ นะครับแบบ multi select ให้เราไปที่ตัว ตัวกิจครับ มี property ชื่อ option เลือก multi select เป็น true นะครับ จากนั้น เราจะเช็คก่อนนะครับว่า กิจที่เลือกนะครับ แล้วเอาค่ามาแสดงในตัวของ Message เอาง่ายๆก่อนนะครับ ผมมาปุ่มมาหนึ่งปุ่มนะครับเอาบัตตอนมาวาง เอาตัวบัตตอนมาวางนะครับ เขียนแคปชั่นว่า เลือกจากกิจ ดับเบิลคลิกนะครับ ผมกำหนด คือกิจพอเลือกมันจะมีตัวแปรมากกว่าหนึ่งใช่ไหมครับผมพิมพ์คำว่า for ใช้ loop for นะครับ for i ศูนย์นะครับ ตามด้วยกิจก็คือ db นะครับ dot select จำนวนแถวที่เลือกนะครับ dot count ลบหนึ่ง กดแท็บนะครับ เดี๋ยวเขาจะสร้างตัวแปร ให้เองนะครับ Delphi กำหนดตัวแปรด้วย var นะครับ ชื่อตัวแปรคอลัมน์ตามด้วยประเภท integer นะครับ ก็เป็นตัวเลขมีหลักล้าน ติดลบนะครับ ลบล้านกว่า statement ถ้ามีคำสั่งมากกว่าหนึ่งคำสั่ง หนึ่ง statement ก็คือจบด้วย semicolon นะครับ ต้องใช้ begin end ข้อ ผมกำหนดตัวแปรหนึ่งตัว เป็น s เอส หนึ่ง แล้วกันนะครับ เป็น t ให้เป็นประเภท t string คลาสเป็น t string list นะครับ จะเก็บค่า จากนั้นผมก็ทำการ เอส หนึ่ง copy เลยครับ ถ้าสร้างคลาสเราต้องมา create class ก่อน ดู create ใช่ไหมครับ คลาสสร้างแล้วต้องทำไงต้อง ต้องฟรีด้วยถูกไหมครับทำลายคือหน่วยความจำให้กับระบบ จากนั้นผมจะเอาค่ามาแสดงนะครับ ก็ต้องเอาค่ามาแสดง คือต้องต้องไป bookmark ก่อนนะครับ ตำแหน่งก่อนว่า ค่าที่ต้องการคืออะไร ผมก็อ้าง client dataset dot go to นะครับ ใช้คำสั่งว่า go to bookmark bookmark ตำแหน่งก็คือตัวนี้แหละครับ